แยกเน้นเห็นผลกำไรอีกแล้วครับกับแนวทางที่ตัวผมบาสเทพบอลวางไว้ให้เมื่อวานนี้นะครับสามทีมมาสองหลุดหนึ่งถ้าไปแยกเน้นอย่างที่ผมบอกในทุกคลิปนะครับเรามีกำไรกันทุกวันอย่างแน่นอนยินดีกับพี่ๆที่ตามไปครับเมื่อวานนี้นะครับไม่ทำให้ผิดหวังสำหรับแมนยูและก็โคเปเกนครับมีหลุดเบติสทีมเดียวนะครับเรายังบวกบวกฟินฟินสำหรับหน้าช่องก็นับสามกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการที่เราบวกกันหน้าช่องครับมากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องคือในครอบครัวครับเมื่อวานนี้ตัวที่ผมวางไว้ให้ในครอบครัวตัวซุปเปอร์ วี พี อย่าง เอฟ ซี โคเปเกนอย่างที่ผมบอกไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับแล้วก็แมนยูตัว วี พี ก็มาทั้งหมดเลยนะครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกในครอบครัวด้วยนะครับส่วนพี่ๆท่านใดครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับแล้วยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ไม่มีครอบครัวกีฬาดีๆอยู่นะครับผมยินดีต้อนรับในทุกๆวันครับเข้ามากันทุกวันจริงๆนะครับแค่เปิดใจครับใต้รูปโปรไฟล์ของผมครับมีทางเข้าอยู่อ่านสักนิดแล้วคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันครับคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครในทุกๆวันอย่างแน่นอนครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับนอกจากพวกผมแล้วนะครับมีทีมงานอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำด้านฟุตบอลเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่อยู่กับสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมนะครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลอันนี้ผมฝากไว้ครับมีปัญหาผมจัดการให้ทุกกรณีถ้าเป็นสมาชิกที่ผมดูแลอยู่นะครับวันนี้สวัสดี เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกๆท่านด้วยครับ เอฟ ซี หน้าช่อง เอฟ ซี ในครอบครัวเทพบอล เอฟ ซี จากสปปลาวแล้วก็ เอฟ ซี ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับกับค่ำคืนวันศุกร์นะครับที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลยังเข้มข้นนะครับและสนและน่าสนใจเยอะแยะมากมายตัวผมช่องนี้หยิบยกมาให้เหมือนเดิมครับสามทีมนะครับสามทีมที่น่าไปแยกเน้นใส่หนักในค่ำคืนวันนี้กันย้ำนะครับว่าแยกเน้นใส่หนักผมรับประกันผลกำไรให้นะครับก็คัดมาให้แล้วจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเราไปกันที่กันโชซีเรียอิตาลีครับไปที่ซานซิโร่นะครับเอซีมิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของโบโลญญานะครับคู่นี้ก่อนเกมมิลานอันดับที่เก้าของตารางครับส่วนโบโลญญาอันดับที่เจ็ดของตารางกันโชในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่ามิลานได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเสมอไม่ได้คือหูแหว่งนะครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นแมตช์แรกในฤดูกาลนี้เป็นโบโลญญาครับเปิดบ้านเอาชนะ เอ ซี มาสองประตูหนึ่งครับแมตช์ที่เจอกันมาในหนล่าสุดนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่าง เอ ซี มิลานในห้านัดหลังครับเอาชนะคู่แข่งได้นะครับก็สามเกมเสมอสองแพ้หนึ่งเกมครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีนะครับส่วนทางด้านโบโลญญาทีมเยือนครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีเช่นเดียวกันฟอร์มสูสีคู่คี่กันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับจะขาดตัวผู้เล่นตัวแบนหนึ่งตัวก็คือราฟาเอลเลอาครับกองหน้าที่ติดโทษแบนและตัวเจ็บก็พวกบอนโดครับยูซุสโฟฟาน่านะครับเทมมี่อับบาฮัมครับแล้วก็ ช็อตติลนะครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างโบโลญญานะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมพวกเขาจะขาดตัวผู้เล่นก็ตัวเจ็บเดิมๆครับเอมิลโฮมนะครับที่มีการบาดเจ็บครับดานเอนดอยมีการบาดเจ็บแล้วก็กองหน้าอย่างเปโดล่ามีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ผมอยากให้มองทางด้านของ ทีมเยือนอย่างโบโลญญานะครับจริงอยู่ครับวันนี้เอซีมิลานได้เปรียบทุกอย่างครับเล่นในซานซิโร่ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองนะครับสภาพทีมตัวผู้เล่นเอซีมิลานก็ดูดีกว่าเล็กน้อยแต่ผมมองว่าแรงจูงใจของโบโลญญามีเยอะครับก็ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับถึงมิลานลุ้นลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันแต่ลุ้นไกลๆเท่านั้นคือยากมากๆส่วนโบโลญญาครับมีผลงานที่ดีด้วยนะครับผมมองว่าวันนี้จะบุกมาไม่แพ้มิลานเป็นอย่างน้อยหรือบางทีบุกชนะได้ด้วยซ้ำไปครับเลือกเชียร์ด้านของโบโลญญาไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับเรามากันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นรอบเพย์ออฟเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกครับก็เป็นนัดแรกนะครับไปที่สนามครับเดอะโคเวนทรีบิลดิ้งโซไซตี้อารีนานะครับเป็นด้านของโคเวนทรีครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับว่าโคเวนทรีได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ก็เสมอไม่ได้คือหูแหว่งนะครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นโคเวนทรีเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์มาสามประตูศูนย์ครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างโคเวนทรีนะครับห้านัดหลังเอาชนะคู่แข่งก็นะครับสองเกมแพ้สองเสมอหนึ่งเกมครับในห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับส่วนทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับแพ้สี่เสมอหนึ่งไม่ชนะใครเลยในห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่ามีฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมนะครับทางด้านของโคเวนทรีของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเลยนะครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นะครับวันนี้นะครับก็จะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับนอกนั้นที่เจ็บก็เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วอย่างนิวนิวออนฮักกินนะครับมีการบาดเจ็บโรแมนมุนเดิลนะครับมีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมอยากให้มองทางด้านของ โคเวนทรีเจ้าบ้านครับนะครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างครับเล่นในบ้านตัวเองนะครับฟอร์มการเล่นก็ดีกว่าสภาพทีมตัวผู้เล่นดูดีกว่านะครับระบบทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนอยู่นะครับผมมองว่านะครับเป็นเกมสองเกมวันนี้ยังไงโคเวนทรีต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่นะครับและผมมีคิดว่ามีอย่างน้อยหนึ่งประตูอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เลือกเชียร์ด้านของโคเวนทรีครับเจ้าบ้านไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายเรามาปิดท้ายที่ฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกกันนะครับก็ไปที่สนามครับบาชาเคเฮียเฟตินะครับเติมซาดิโอนะครับเป็นด้านของอีตันบูบาซาเคเฮียครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนด้านของนะครับเฟเนบาเช่ครับคู่นี้ก่อนเกมอีตันบูอันดับที่ห้าของตารางครับส่วนเฟเนเช่อันดับที่สองของตารางตุรกีซุปเปอร์ลีกในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเฟเนบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับดึงประตูเฮหนึ่งมุมสองประตูคือเฮเต็มๆนะครับเจอกันมาในหนล่าสุดครับเป็นเฟเนเปิดบ้านเอาชนะอิตันบูมาสามประตูหนึ่งครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมา นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างอีตันบูฟอร์มดีครับห้านัดหลังเอาชนะแข่งสี่เกมแพ้หนึ่งเกมถือว่ามีฟอร์มที่ดีนะครับส่วนเฟเนเบเช่ครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีในห้านัดสุดของพวกเขานะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านของอีตันบูเจ้าบ้านครับจะขาดบาร์ตัวเดียวครับเซนเตอร์ที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับส่วนเฟเนครับวันนี้จะขาดนะครับโซฟิยานอัลลาบัตครับที่มีการบาดเจ็บแล้วก็โซยุนชูครับที่ติดโทษแบนในค่ำคืนวันนี้ลงสนามไม่ได้นอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเฟเนบาเช่วันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ผมอยากให้มองทางด้านของเจ้าบ้านอิตันบูบาซักเคเฮียไป นะครับจริงอยู่ครับเฟเนบาเช่ได้เปรียบคือนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นระบบทีมดูดีกว่าแต่วันนี้อิตันบูได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับได้เปรียบแรงเชียร์จากแฟนบอลและฟอร์มช่วงหลังดีจริงๆผมคิดว่าเฟเนเป็นทีมเยือนที่เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมมองว่าอิตันบูยันได้นะครับเต็มที่คือเสมอปิดประตูแพ้เลยหรือบางทีชนะได้ด้วยซ้ำไปวันนี้เลือกเชียร์ด้านของอิตันบูครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุปสามทีมนะครับน่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้สำหรับหน้าช่องที่ผมคัดสรรมาให้ครับเลือกเชียร์ทางด้านของโบโลญญานะครับโคเวนที่และปิดท้ายด้วยอิตันบูบาชักเคเฮียครับเป็นสามทีมหน้าช่องที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับสุดท้ายผมฝากไว้เหมือนเดิมแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมครับบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกๆท่านนะครับในทุกๆวันผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้ไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นและมีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้รับฟังเมื่อสักครู่นี้จะมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องฝากกันไว้แล้วฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านใดครับดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับและต้องการเข้าร่วมครอบครัวฟุตบอลดีๆนะครับครอบครัวเทพบอลของเรายินดีต้อนรับครับแค่จิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์อ่านสักนิดและคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันครับฟรีอยู่แล้วในการขอเข้าร่วมครอบครัว วี พี ของพวกเราในทุกๆวันนะครับฝากกันไว้คุณรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกวันอย่างแน่นอนค่ำคืนวันนี้ครับผมขอให้ เอฟ ซี บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ